สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะให้ดูตัวอย่างของ freewheeling diode นะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับก็คือเป็น ตัวอย่างของ freewheeling diode นะครับซึ่งโดยทั่วๆไปนะครับในบางตู้ control เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาใช้ไดโอดเนี่ย แบบเปลือยๆต่อคร่อมระหว่างคอยของ contactor นะครับ ซึ่งคอยของ contactor ตามนี้ก็อันนี้ก็คือขั้ว เอ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ สอง เอ หนึ่ง ก็เป็นบวก A ลบก็เป็นสองนะครับ ซึ่ง ในบางตู้ control เราเห็นเขาใช้ไดโอดแบบเปลือยๆต่อคร่อมนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือ ใช้ไดโอดโมดูลนะครับ ของ จี อี นะครับยี่ห้อ จี อี นะครับ ไม่แน่ใจว่า กล้องโฟกัสชัดไหมนะก็คือเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็จะ เป็นสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับเพราะฉะนั้น ในโมดูลนี้นะครับก็จะเป็น ไดโอดนะครับไม่มีอะไรมากไดโอด ส่วนวิธีการต่อนะครับก็จะเห็นว่าที่ เอ หนึ่ง เป็นบวกนะครับ เอ สอง ก็จะเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นไดโอดเวลาเขาต่อเขาก็จะต่อขั้วบวกกับ เอ สอง นะครับซึ่งเป็น ไฟลบแล้วก็ ขั้วลบนะครับก็จะต่อเข้ากับ เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นไฟบวกนะครับ กรณีนี้นะครับก็เป็น contactor แบบไฟที่ใช้ไฟ ดี ซี นะครับเสร็จแล้ววิธีการต่อใช้งานของเขาเขาก็เสียบเข้าไปนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปนะครับขั้วนี้นะครับสองขั้วนี้ก็จะสัมผัสกับ terminal ของ contactor ครับ ส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นว่า ทั้งแถบเลยก็จะมีการใช้ freewheeling diode นะครับ Magnetic ก็เป็น Magnetic ของยี่ห้อ จี อี นะครับเป็น Magnetic ที่ใช้คอย ดี ซี นะครับคอยไฟ ดี ซี เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็น freewheeling diode ส่วนทฤษฎีของ freewheeling diode นะครับว่ามีไว้เพื่ออะไรนะครับทำงานยังไง เอาไว้ป้องกัน หรือว่ามีประโยชน์อย่างไรแบบไหนอย่างไรนะครับก็สามารถที่จะดูจากคลิป จากลิงก์นะครับของคลิปที่อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งแอดมินจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเป็นไอเดียนะครับว่า freewheeling diode ในทางปฏิบัติโดยทั่วๆไปมีแบบไหนกันบ้างนะครับ นอกจากจะมีแบบที่ใช้ไดโอดแบบเปลือยๆต่อคร่อมแล้วนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ หรือไม่ก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ สำหรับอันนี้ก็ดูดีนะครับ ออกแบบดูดีนะครับ ก็ ไม่ต้องมา ต่อคร่อมตรงนี้นะครับ ใช้เสียบตรงนี้ แล้วก็มีขา เชื่อมถึงกัน กับ terminal ของคอยของ connector นะครับ สำหรับวิธีการต่อนะครับ ก็เห็นว่า ขั้วแอโนดนะครับขั้วบวกก็จะต่ออยู่กับไฟลบส่วนขั้วแคโทดนะครับ ไฟลบก็จะต่ออยู่กับขั้ว ไฟบวกนะครับ ก็จะสลับด้านกัน นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างของการใช้งานในภาคสนาม ใช้งานแบบ ของจริงนะครับ ในอุตสาหกรรมจริงๆนะครับ ก็ แอดมินก็เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ มาให้ได้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ